สวัสดีมิตรรักแฟนจูสึไคเซ็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของโกโจนักเรียนเป็นทางด้านของโกโจนักเรียน Limit Break 4 Awake 3 ดาวพลัง 5 ล้านกว่านั้นอันนี้คือสุดๆแล้วของตัวละครที่มันสามารถอัพได้ตอนนี้นะที่สามารถอัพดาวได้แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกเขาเรียกว่าเหมือนปัจจัยเสริมทางด้านของอาวุธอย่างเงี้ยสามารถอัพดาวต่อได้ซิล หน้ากากแล้วก็ทางด้านของ Spirit Contract ก็คือพวกอันเนี้ยพวกหินต่างๆนะแล้วก็พวก เครื่องรางแล้วก็ memory ประมาณนี้แต่ว่าทางด้านของการอัพดาวตัวละครเนี่ยอันนี้คือที่สุดแล้วก็คือทางด้านของการ 5 ดาวลุงด้วยแล้วก็ Limit Break ตันแล้วอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทางด้านของ Energy Awake อันนี้คือ 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีคนถามมานะว่าทำไมโกโจนักเรียนของพี่ถึงตี skill ย่อยโดน ทุกตัวเพราะว่าการAwake ขั้น 3 นี้เนี่ย skill บูเนี่ยมันจะทำการหัก 25% แล้วก็มาแปลงเป็น damage all target นี่เห็นไหมเป็นการตี all target ปกติเนี่ยมันจะตีโดนแค่ 2 แถวแต่ว่าถ้าเรา awake ขั้น 3 เนี่ยมันสามารถตีโดน all target ได้อันนี้คือค่อนข้างดีมากๆนะของตัวละครนะอันนี้คือที่สุดแล้วนะแล้วก็ เวลาเราอัพ awake เสร็จใช่ไหมเราสามารถ reset ได้โดยการใช้อันนี้สามารถ reset ปุ๊บสมมติ3อัน3อันต้องใช้ลูกแก้วในการ reset แต่ว่าเทคนิคในการ reset เนี่ยก็คือเอาออกจากตรงนี้ ช่อง doom ถ้าเราปลดจากช่อง doom เนี่ยออกปุ๊บเนี่ยเลเวลมันจะเหลือแค่เลเวล1แล้วก็มันจะไม่มีทางด้านของการ limit break มาด้วยนี่เท่ากับว่า อันตรงเนี้ยมันจะหลุดไปทางด้านของการ limit break จะหลุดไปแล้วก็ Energy Awake เนี่ยก็จะหลุดไปของเนี่ยเราจะได้คืน 100% นะนี้เพราะว่าผมเคยทำแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวเกมเขาได้แก้ยังแต่ว่าเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันเพราะเดี๋ยวคลิปถัดไปของเกมนี้นะจะเอาทางด้านของยูกิAwake 3ดาวแล้วก็โทจิ Awake 3ดาวด้วยเพราะว่าพวกเนี้ยมัน limit break 4ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือตันแล้วของตัวละครหน้านี้อ่ะก็เดี๋ยวรอตัวละครไปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวรอก่อนว่าคลิปถัดไปจะทำอะไรนะนี้อ่ะโอเค วันนี้ก็โกโจนักเรียนก่อนตอนนี้พลังอยู่ที่5,597,200นะ พลังโจมตีอยู่ที่112,003เอ้ยร้อยพันหมื่นแสนโอ้ล้านนี่หว่าพลังโจมตีอยู่ที่1,123,620เลือดอยู่ที่7ล้านกว่า def 4,000 กว่าแล้วก็ speed 8,000 กว่านั่นเองนะอ่ะส่วนด้านของอุปกรณ์สวมใส่นะก็เป็น skill เดิมอยู่นี่เป็น speed นะแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นทางด้านของดาบอันนี้ เป็นทางด้านของอัพเป็น5ดาวแล้วก็คือจะมีเพิ่มคีขึ้นมา 30% แล้วก็เป็นทางด้านของ option ที่ 3 มาแต่ว่ายังไม่ได้ทำแล้วก็ skill ของอาวุธเนี่ยก็เป็นทางด้านของสีลุ้งเป็นขั้น4ดาวต้องบอกเป็นขั้น4ดาวประมาณนี้อ่ะก็จะมีโอกาส 30% ทำซ้ำนะแล้วก็ทางด้านของกำไรก็ 5 ดาวเหมือนกันเพิ่ม Extra Damage มา 20 นะแล้วก็มี crit resist นี้มาก็ยังไม่ได้ทำเพิ่มอยู่แล้วก็อันนี้เป็น base attack บวก 15% อ่ะส่วนทางด้านของซีวันนี้เป็นเหมือนเดิมยังไม่ได้ทำเพิ่มนะก็เป็นคีบวก 12% แล้วก็อันนี้เป็น taunt กับเจาะเกาะประมาณนี้อ่ะส่วนหน้ากากก็ใช้เป็นอันเดิมอิบารากินะก็ตีเจาะเกาะประมาณนี้แล้วก็ เทคนิคอันนี้ผมใช้เป็นstrength แล้วก็อันนี้ใช้เป็นดูดเลือดเอาจริงมันสามารถสลับได้แล้วแต่ว่าเราจะทำอันไหนนะนี้อ่ะแล้วก็ Spirit Contact อันนี้คือเลเวล50 ทุกอันแล้วที่เพิ่มขึ้นมาคืออันนี้เป็นทางด้านของ ขั้นสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง ถ้าอันนี้เป็นสีแดงอันนี้ก็เป็นรุ้งธรรมดา มันสามารถทำเป็นรุ้งหนึ่งได้อีก อันนี้รุ้งธรรมดานี่จะเป็นอันนี้ หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าที่มันเป็นรุ้งหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคือไหนที่เป็นรุ้งหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่ามันสามารถทำเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะก็น่าจะเป็นรุ้งหนึ่งรุ้งสองอ่ะประมาณเนี้ยอ่ะเอ้ยนี่ไงเดี๋ยวนี่เป็นรุ้งแล้วก็มีดาวนี่หนึ่งอันนี่ประมาณนี้ก็น่าจะสามารถทำเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะนี่อ่ะโอเค ส่วนเอฟเฟกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเซต นี่ เป็นทางด้านของเซตสีม่วงเอ้ยเป็นเซตสีรุ้งอ่ะถ้าใส่ 2 ชิ้นของสีรุ้งเนี่ย Attack บวก 10%ปกติจะบวก 8 ก็เป็น 10 สูงสุดคือ 20%นี่คือ option ใหม่นะนี่อ่ะแล้วก็ เครื่องราง amulet เนี่ยผมใส่เหมือนเดิมใส่เป็น burst นะก็ยังไม่ได้ตัน 3 อันขาดน่าจะขาดนิดหน่อยนะไปดูก่อนแป๊บนึง หรือขาดเยอะวะไม่แน่ใจว่าขาดกี่อันนะแต่ว่าเนี่ยแหละมีประมาณเนี้ยอะแล้วก็ memory ผมใส่เป็นทางด้านของนี้ Death of Wisdom นะเป็นอาณาเขตของเป็นท่ากลางอาณาเขตของฮานามินะนี้อะเอฟเฟกก็คือเมื่อเริ่ม battle เนี่ย HP บวก 5%แล้วก็เริ่ม turn เนี่ยมันจะทำการเพิ่มพิษ 1-3 stack ให้กับ all target นะแล้วก็มันจะทำการเพิ่มสถานะ hot ให้กับทีมเรา2 turn ด้วยก็เป็นการหิวเลือดแล้วก็ต่อ damage พิษไปได้เลยนะอันนี้ก็น่าจะดีสุดแล้วเท่าที่ผมมีอยู่นะเพราะอื่นเนี่ยก็จะเป็นขั้นที่ต่ำกว่า อันนี้คือสีม่วงนะ2อันอันนี้คือสีส้ม แต่ว่าเอฟเฟกต์อันข้างล่างเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นฆ่าศัตรูแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นเลยประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คือเอามา save save ไว้แล้วกันนี้อ่ะส่วน gift ก็ 30 เอ้ย gift level 10ไม่ได้มีอะไรมากอันนี้เหมือนเดิมๆอันนี้คือใส่ตันแล้วอ่ะโอเค ทีมปัจจุบันของผมเนี่ยพลังอยู่ที่ 23 ล้านนิดๆ23 ล้านนิดๆนะส่วน ถ้าอันดับพลังเนี่ยผมคืออันดับ1ของเซิร์ฟเฉพาะเซิร์ฟนะเฉพาะเซิร์ฟเนี่ยอันดับ1แต่ว่าถ้ารวมข้ามเซิร์ฟที่ผมอยู่ตอนนี้นะผมอยู่อันดับ2นะ ผมอยู่อันดับ2อันดับ1เนี่ยเขาพลังน่าจะ27 26 27 ล้านน่ะซึ่งตัวละครเขาพลังค่อนข้างดีดมากนะกิจกรรม memory แดงรอบที่แล้วผมไม่ได้เปิดมันใช้เพชรประมาณ 40,000 กว่าๆในการเปิดแต่ว่าตอนนั้นผมมีแค่หมื่นกว่าๆเพชรนะก็เลยไม่ได้เปิดไปนะเดี๋ยวให้ดูก่อนก็คือยูกิเขาเนี่ยพลังล่อไป7ล้านแล้วนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพลังมันเพิ่มมาจาก mem อย่างเดียวเหรอเพราะว่ามันเพิ่มมาโดดแบบโดดมากนะแต่ก่อนเนี่ยผมยังเห็นเขาแค่พลัง5ล้านกว่าอยู่เลยนะอยู่ดีก็โดดมาเป็น7ล้านนะจากน่าจะจากแค่ mem เนี่ยมันค่อนข้างเถื่อนมากนะนี่อะ HP บวกอย่าง 20% อย่างเงี้ยอะตัวละครอื่นเนี่ยพลังอยู่ที่ประมาณ5ล้านกว่าๆก็ถือว่าไม่ได้ห่างจากผมมากเท่าไหร่นะนี่อะแต่ว่าจะมียูกิเนี่ยแหละที่พลังมันโดดไป7ล้านนะทั้งที่ของอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ perfect แบบ สวยหรูอะมันมีแค่ mem แดงอันนี้อันเดียวที่มันนำของผมไปนะแต่ว่านั่นแหละอะ โอเค มาเดี๋ยวเราไปทำการ test กัน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเอา test เป็นทางด้านของหอคอยแล้วกัน เพราะว่าคอนเทนต์หลักๆของตอนเนี้ยนอกจาก PVP แล้วก็จะมีหอคอย ซึ่ง PVP เนี่ยมันก็ดูง่ายไปหน่อยนึง ก็เลยแบบเอาคอนเทนต์หอคอยแล้วกันนะในการตีอันนี้ อ่ะ โอเค จัดไป หอคอย หอหลัก ทีม เดี๋ยวนะผมขอดูทีมก่อน ผมน่าจะเซตทีมไว้แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูเพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่ง อ่ะ ทีมหนึ่งยูกิเป็นตัวแบก ตัวเดียวพอเอาอยู่ แล้วก็มีฮานามิช่วยได้นิดหน่อย แล้วก็ทีม2เป็นโกโจ2ตัว แล้วก็เป็นไอตัว ทาคาโกะแล้วก็ทีม3เป็นทางด้านของโทจิได้เป็นตัวแบก อ่ะโอเค ยูอันนี้ประมาณนี้ โอเค มา กดติ๊กแล้วก็ไปต่อได้ ที่จริงเดี๋ยวดู damage ตอนท้ายด้วยน่าจะดี มา ทีมหนึ่งเนี่ย เอาจริงเซิร์ฟของเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันจะเป็น ยูกิเข้าอยู่เนาะ ไม่แน่ใจว่าจบไปยังนะของยูกิ แต่ว่าเป็นตัวละครที่คุ้มนะ บอกไว้ก่อนเลย คุ้มมากๆ ulti แบบแรงมาก อ่ะ อันนี้ ulti ดอกแรกไป โป้ง ตาย2 ที่จริงมันตายไปประมาณ4ตัว5ตัวนะเนี่ย หรือมันตายทั้งทีมเลยไม่รู้นะ เกโทใช้ตายเกิดแล้ว โทโดใช้ตายเกิดของเกโทแล้ว แล้วก็โทจิตายเกิดแล้ว อันนี้คือ ulti จาก stack เต็มนะ เดี๋ยวมี ulti แบบ จากตายอีก ตายปุ๊บแล้วก็ ulti ได้อีกทีหนึ่ง แต่ damage ไม่แน่ใจว่ามันแรงเท่ากันหรือเปล่านะ อ่ะพานยาโคบ ตีไป เคาน์เตอร์ มา ปาดป้าบ ไม่ตาย ตีมาอีก มาระเบิดไปอีกทีนึง ตูม ตาย damage แบบเวอร์วังมากนะ บอกไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ บลูเข้าไปโดนทุกตัว ประมาณ 30 ล้านได้แล้วเมื่อกี้ ก็ตายไป1 โกโจตายด้วย skill ของไอเนี่ย เกโทเกิดอยู่ แล้วก็โทจิไม่แน่ใจว่าตายไปด้วยหรือเปล่านะอันนี้ อ่ะ อันนี้ ulti ทีมเรา มุราสกิ โอเค โทจิเพิ่งตาย แล้วก็อันเนี้ยเขาอัปเดตเป็นทางด้านของนี้ buff นะ มันจะเป็น buff เนี่ยไอจุด3จุดเนี่ยก็คือมันจะมี buff ต่อนะ ก็คือเขามี buff ให้แค่นี้ เราสามารถกดเช็คได้ เฮ้ย กดผิดเดี๋ยวนะ buff มันจะได้ไม่เกินนะ นี่ เนี่ย มันจะมี buff แบบ 5 6 7 อันนะ มี buff เยอะกว่าเดิม แต่ว่าเขามีให้จุดๆๆเนี่ย buff มันจะได้แบบไม่เกิน2แถว อ่ะ skill ไป ปกตินี่คืนชีพ ปกติ buff มันเกิน2แถวอยู่แล้วนะ อันนี้ถือว่าทำดีอยู่ ทาโกะคืนชีพมาให้2ตัวนะ แต่ว่าโอเค คืนชีพมาปุ๊บตายหมดเลย โกโจเป็นตัวแบกนะทีมนี้ไม่ต้องห่วง อ่ะคืนชีพมาอีก โอ่งเข้าให้ตาย แล้วก็ทีมนี้เดี๋ยวต้องไปปรับนิดนึงนะ จะปรับดู damage ตอนท้ายด้วย เดี๋ยวจบด่านนี้ก่อน โทจินี่ก็โหดนะบอกไว้ก่อน skill awake 1ดาวของโทจิก็คือ skill ย่อยไม่มี cooldown ถ้าจำไม่ผิดนะ skill ย่อยไม่มี cooldown โอเคตีไปก่อน มังกรไป ปาบโทจิปาด เก็บหนึ่งอันนี้อาจจะเก็บได้ไม่หมดทีมหรอกมันมีตายเกิดอะนะ โกโจตายเกิดแต่ว่าตายแล้วหนึ่ง ปาด skill ย่อยตายไปอีกสอง หรือสามน่าจะสามนะเกโทน่าจะตายไปด้วย ใช้คืนชีพไปแล้วเห็นในตัวนั้นวนๆรอบตัวอยู่อ่ะตาย ชิว เดี๋ยวขอไปปรับคืนก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้ด้วยเมื่อกี้เหมือนโกโจจะสลับตำแหน่งนิดนึงนะ ประมาณนี้ กดออกปุ๊บแล้วก็ skip อันนี้แล้วก็ดูแค่ damage พอโอเคไป ซึโมยุกิเตะไปน่าจะประมาณ500,000ได้นะ เตะ splash หมูด้วยนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตีไป damage คือทีมหนึ่งเนี่ยเอาแค่ยูกิตัวเดียวนะผมไม่แน่ใจว่าหอคอยของเนี่ยมันเก่งเท่ากัน3ทีมหรือเปล่าหรือมันเก่งรองลงมานะเพราะว่าบางทีผมรู้สึกว่าทีมหนึ่งมันก็ไม่ได้เก่งมากทีม2ก็ บางทีทีม2เก่งกว่าทีม1ก็มีนะก็เลยรู้สึกว่าหอคอยปกติอ่ะมันควรจะเป็นเก่งไล่เรียงลงมาแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนว่าเก่งเท่ากันหมดเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคตีไปแล้วก็บอทเนี่ยเหมือนตัวละครมันจะสูงสุดอยู่แค่โทจิมั้งประมาณนี้นะยังไม่เห็นเป็นแบบว่ามี ยารุสุเอ้ยมันชื่ออะไรนะคุรุสุใช่ไหมแล้วก็ ยูกิพวกนี้ยังไม่ค่อยมียังไม่เห็น หรือด่านผมยังไม่ถึงก็ไม่รู้นะเพราะไม่ได้ไต่แบบไต่เยอะเวอร์ขนาดนั้นนะถ้าไต่มันน่าจะไปได้สูงกว่านี้อยู่ โอเคไต่เกิดได้อยู่ บึ้มเขาให้โอ้อันนี้น่าจะแพ้นะ ตัวแบกตายน่าจะแพ้อยู่ ก็ชนะเว้ย แปลว่าฮานามิเอาให้ได้อยู่ ทีม2มาปุ๊บค้างจ้อย โกโจตีไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้ นี่ถ้าเป็นปกติโกโจมันก็จะตีโดนแค่2เธอ2แถวนะเมื่อกี้คือโกโจอีกฝั่งหนึ่งตีเนี่ยตัวหลังเราไม่โดนนะ มุราสกิยิงเข้าไป แล้วก็โดนมุราสกิคืน โอ่งตาย รอดไหมโอเคหลบได้ หลบได้ก็เอ้ย รอดไปเนี่ย โอเคหลบได้คู่สวยอยู่ มาเอาคืน โอ่งตายหนึ่ง โอเคหลบได้เอ้ยแต่ว่าเราติดใบอยู่แล้วอะ เอาหายจอยโอ้โหหลบได้คู่ อันนี้คือดวงแบบดวงเวอร์เลยนะเมื่อกี้แม่งหลบได้คู่เลยเหรอปกติมันจะมีขนาดนั้นเลยเหรอหลบได้2ตัวเลยเนี่ย เอาโอเคชนะได้อยู่ นึกว่าจะแพ้ซะละ มา ทีมนี้ก็ตัวแบกมี โทจินะตัวเดียวซูคุนะกับตัวอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็มีตัว sup ตัวแท้งนิดนึง แต่ damage หลักๆก็คือโทจินั่นแหละ ปาเข้าให้ แล้วก็บลูปาดหน้าเข้าไปทีนึง หนอนมา ตีเข้ามา ไอ skill อาณาเขตของดราก้อนเนี่ย ไอที่มันเป็นน้ำน้ำวนๆ อันนี้คือน่าจะเป็นอาณาเขตนะ เอฟเฟกก็คือลด cri resist ของคู่ต่อสู้ ทำให้ทีมเราเนี่ยตีติด cri ง่ายขึ้นนะ ที่จริงเอาไป combo กับโกโจเนี่ยตีหมู่น่าจะค่อนข้างโอเคกว่า แต่ว่าทีมหนึ่งเรา เอ้ยทีมสองเราเป็นทีมนั้นไปแล้ว ก็เลยแค่เอามาคู่กับโทจิก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่ ตายปะเนี่ย โอเคยังเหลือ2ตัวอยู่ ตีเข้าไป ตีเข้าไป ปาดตายคู่ เดี๋ยวตัวเดียวชิวๆ ปาดเข้าไปอีก ปาดเข้าไปอีก แม่งหลบได้หมดเลย หลบเก่งเกิน อ่ะกิวเบิล แล้วก็ปาด โอ้โห มันหลบได้ประมาณ3รอบแล้วนะ โทจิเราปาดไม่โดน3รอบแล้วเนี่ย อ่ะ นี่หลบได้อีก โอ้โห อ่ะ โอ้โห อะไรวะ เราจะแพ้เพราะมันหลบได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย หลบแบบเก่งเวอร์เกิน เนี่ย ulti ก็หลบได้ โอเค ปาด skill ย่อยโดนอยู่ อิมู โอเค ตี ติดคีติดคี หลบได้ เบิ้ลหลบได้อีก โดน โอเค มันโดน น่าจะโดนพิษตายนะเมื่อกี้ อ่ะ มาดู damage กัน ทีมหนึ่งนะ ยูกิทำไป 99 ล้านนะ เนี่ย เป็นตัวแทงที่ damage เวอร์มากนะ แต่ว่าอันนี้คือชนะได้เพราะฮานามินะ เพราะว่าตอนนั้นยูกิตายใช่ไหมฮานามิก็ยังเป็นตัวทำ damage ตัวสุดท้ายอยู่นะ ก็ เอาจริงฮานามิผมก็อัดเยอะอยู่ 5 ดาวลุงแล้วก็ Awake 5 ดาวลุง Limit Break 4 Awake นี่น่าจะยังไม่ได้ปลด Awake น่าจะเป็น Awake แค่1ดาวอยู่นะนี่อ่ะ แล้วก็ทีม2 โกโจ นักเรียนทำ damage ไป 92 ล้านเห็นไหมทำน้อยกว่ายูกินะ ยูกิทำเยอะอีกอ่ะ แล้วก็โทจิทำไป 114 ล้านนะ ก็ถือว่าทีมเนี่ยมันยืนกันค่อนข้างนานพอสมควรนะ ก็เลยอาจจะทำ damage ได้เยอะหน่อยอันนี้อ่ะ มาถัดไป ชั้นถัดไป ชั้นถัดไป อันนี้ก็น่าจะชิว ยูกิน่าจะชิว เอาจริงยูกิไม่ค่อยชอบตัวละครตายเกิดเท่าไหร่นะ อย่างอันเนี้ยโกโจตายเกิด1แล้วก็เกโทได้อีก2เวลา ulti แล้วมันไม่ตายนี่มันก็ลำบากอยู่นะ6 stack ปั๊บ8 stack ตันไหม9 stack ยังไม่ครบ โอเค10บึ้ม ตาย2ตาย2แล้วก็ ไม่ใช่ตาย2สิตาย5 2ตัวล่างตายเกโทกับโกโจนี่ใช้ตายเกิดของด้วยกันแล้ว แล้วก็โกโจอาจารย์ก็ตายเกิดไปแล้ว ก็คือระเบิดเมื่อกี้ตายไป5ตัวนะ ถ้าอีกฝั่งไม่มีตายเกิดก็คือแพ้ไปแล้ว อ่ะปาดไปปั๊บ ตีให้แล้ว เราติด stun ด้วย ยืนแข็งเลย โอเค พับมา ตีไป ตีเข้าไปอีก ยังดีนะฮานามิทำ stun คู่ได้อยู่2ตัว ตีไปตีเตะเข้าไป ปาด ตีโอเคตายไปอีกหนึ่ง ติดพิษรัวๆตีเข้าไปอีก ตีเข้าไปอีก ตีเข้าไปอีกเฮ้ยทำไมมันไม่หายมันไม่หายติด stun สักทีสองคนนั้น โอเคติดพิษตาย โอ้ฮานามิกลายเป็นโอเคติดพิษตายหมด เฮ้ย damage ได้อยู่นะฮานามิ เอาเรื่องอยู่อ่ะบลูตีไปน่าจะ5เท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่า50ล้านหรือเปล่านะมันตายหมดเลยอะ เมื่อกี้น่าจะตายแทบจะทุกคนเลยนะเหลือโกโจตัวหน้าตัวเดียวอะเหลือโกโจ อันนี้มันมีเกตโทเปล่าเนี่ย แปลว่าเนี่ยมันน่าจะตายแทบหมดเลยเหลือโกโจตัวหน้าเหลือโกโจนักเรียนที่ไม่ตายส่วนตัวอื่นน่ะตายหมดเลย โดนเบิ้ลไป2ทีอ่ะ50เมื่อกี้น่าจะ60กว่าล้านได้นะ โป่งเขาให้ตายไปอีก นี่แหละคือตัวละคร ที่มาตั้งแต่ต้นเกมนะแต่ว่ายังใช้กันได้จนถึงปัจจุบันน่ะ มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันตายแล้วยังใช้ skill อีกคืออะไรวะ โอเคมา ตีเข้าไป ตีเข้าไป ฟันเข้าไป ตีเข้าไป ซูคุนะเคาน์เตอร์เหมือนจะแรงนะแต่ก็ไม่แรงอ่ะตายไปแล้วซูคุนะ ไม่ค่อยได้ปั้นนะซูน่าจริงแค่5ดาวลุงด้วยนะทำมาไม่ได้ limit break ด้วย limit break ไม่ได้ไม่น่าจะใช่ limit break นะ โอเคปาดโหหลบได้ดาบแรกก็หลบได้เลยเหรอ หลบได้งี้ก็วืดไปดิ โดนคืน1โอเคเราไม่ตาย มา มันจะชนะไหมเนี่ยดูรูปทรงเหมือนจะไม่ชนะเลยว่ะทีมนี้ โทจิปาดตายไปอีกหนึ่ง เอ้ยโกโจน่าจะตายด้วยนะนี่ ulti จากตาย ปึ๊บติดใบไหมเหมือนจะไม่ติดนะ หรือเปล่าวะ เคตีปกติมันจะติดใบนะเมื่อกี้ เพราะ buff มันน่าจะอยู่ในไอ้3จุดเนี่ยมันเลยดูไม่เห็นนะนี่ตีไป ปึ๊บ ใคร ulti ก่อน เรา ulti ก่อนปั๊บหลบโอ้โหหลบได้โอ้โหหลบได้แก โอ้โห หลบเก่งเกิน โอเคอาตีไป skill ย่อยน่ะตาย เมื่อกี้มันหลบได้2ทีอ่ะแย่ว่ะอ่ะ damage 79ล้านนะส่วนฮานามิ27ล้าน แล้วก็อันนี้โกโจ125ล้านนะก็ดอกแรกก็ประมาณ50กว่าแล้วก็เบิ้ลอีกทีนึงประมาณ10หรือ20กว่าประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็อันนี้โทจิ131เอาจริงเนี่ยเราควรจะชนะแต่ว่ามันหลบเก่งเกินไปนะนี่ <laughs> แม่งหลบกันเก่งแบบเก่งจัดเลยอะตีไม่ชนะนะนี่อ่ะโอเคไม่เป็นไรนี้เดี๋ยวตีไปชิวๆนะของแบบได้เยอะนะ เกมเนี่ยคือแบบ หอคอยแม่งเอามาแบบเยอะมากนะไม่รู้แม่งจะเยอะไปไหนนะพันกว่าชั้นเนี่ย1,700กว่าชั้นหรือมันตัน2,000ชั้นก็ไม่แน่ใจนะนี้อ่ะถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรอ่ะถือว่ามาทำการอัปเดตเกมนี้นะแต่เอาจริงเนี่ยรหัสเนี่ยผมจะขายแล้วนะใครสนใจสามารถทักมาได้นะราคา 35,000 นะ 35,000 35,000 บาท ก็ใครสนใจสามารถทักมาได้นะนี้นะ ทางเพจหรือว่าทางเฟซส่วนตัวก็ได้นะนี้อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายพิมพ์ทางขวาแล้วกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม